คิดฮอดเจ้าหลายยามสายลมแว่วมา ฝากลมหนาวให้พันไปบอกว่า อากาศหนาวแล้วนะ ให้ฟ้าวมากอด ให้ดาวนี้นำทางเจ้าไป ยามหลับไหลให้ใจเจ้าคิดฮอดคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำหลังคาตู้ทึบ แต่ด้านข้างเป็นเปิดช่องตะแกรงเหล็กนะคะ แบบที่ไม่ค่อยได้เห็นตามท้องถนนมาให้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในตู้กันก่อนเลยนะคะ คันนี้ด้านในก็จะเป็นเหมือนตู้ทึบปกติทั่วไปนะคะ แต่เป็นกุตะแกรงเหล็ก ด้านในกันกระแทกซ้ายขวาแล้วก็ประตูท้ายค่ะ ลูกค้าเพิ่มเติมคือเจาะช่องด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของหลังคานะคะ มีผ้าใบกันฝนปิดลงมาได้ค่ะ ประตูท้ายก็เช่นกันนะคะ และมีคานแบบถอดออกได้สำเร็จรูป 2 ตัวนะคะ เมื่อไม่ใช้สามารถถอดได้เสมอกับช่องลมด้านหน้าค่ะ วิธีเปิดช่องลมก็เอากลอนล็อกออกแล้วก็ดันออกไปด้านหน้านะคะ ใช้เหล็กค้ำสไลด์ปรับระดับนะคะ บิดทีละข้างแบบนี้นะคะ อยากได้ระดับไหนก็ปรับทีละข้างนะคะ ช่องเปิดด้านหน้าเวลาเด้งออกก็จะเด้งออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เกลียวล็อกบิดทีละข้างนะคะ ปรับระดับที่เราต้องการค่ะ เวลาปิดลงก็ปิดได้ง่ายนะคะ สะดวกสบายแล้วก็สามารถล็อกกลอนจากด้านในได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหลังคาแบบไหนนะคะ ปรึกษาสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เซ้นซ์ การช่างฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ